วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกโกดังรับสินค้าจีน VCANBUY สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยกัน ตามมากันเลย โกดังเรากว้างขวางมีการจัดเก็บสินค้าเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีได้มาตรฐานระดับสากล
สามารถรองรับสินค้าของลูกค้าได้ในปริมาณมาก
VCANBUY มีห้องรับรองไว้คอยบริการลูกค้าเพื่อความสะดวกสบายในการมาใช้บริการ
เรามีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกให้คุณในทุกขั้นตอน เมื่อสินค้าถึงโกดังไทย ทีมงานจะคีย์สินค้าเข้าระบบเพื่อแยกประเภทสินค้าและคำนวณค่าขนส่งจีนไทย
ลูกค้าที่เลือกเข้ามารับสินค้าด้วยตัวเอง ต้องทำการตัดชำระค่าขนส่งจีนไทยให้เรียบร้อย ก่อนวันทำการเข้ามารับสินค้า และเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับสินค้า ลูกค้าสามารถแจ้งรับสินค้าล่วงหน้าก่อนได้
เจ้าหน้าที่จะทำการจัดเตรียมสินค้ารอ และลูกค้าสามารถเข้ามารับสินค้าตามวันเวลาที่นัดหมายได้ VCANBUY ออกแบบขั้นตอนการรับสินค้าให้สะดวก รวดเร็ว ฉับไว หมดปัญหาลูกค้ารอนาน เพียงแค่ลูกค้ากรอกเลขรหัส ที เอช ยื่นเลขรหัส ที เอช ให้กับพนักงาน รอพนักงานเรียกรับสินค้า เท่านี้ก็รับสินค้ากลับบ้านได้เลย
เลือกสั่งสินค้าจากจีนผ่าน VCANBUY แล้วมารับสินค้าด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอจัดส่งสินค้า และยังช่วยประหยัดค่าขนส่งได้ด้วย
เลือกนำเข้าสินค้าจากจีนมาไทยแบบมืออาชีพ ต้องที่ VCANBUY